สบายดีพี่น้อง กราบสบายดีหมดสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้องเอ้ย
สบายดี สบายดีพี่น้อง
มาพี่น้อง มาฮ่วมพาข้าวเช้านำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ของกิน กินกับข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย เมนูแซ่บๆ พี่น้อง ผัดกะเพราไก่ แล้วก็อีหยังเกาะแม่น้องเดือน แล้วก็อีหยังเกาะ ผัดอีหยัง
ผัดกระเทียม
ผัดกระเทียมพี่น้อง ไก่กระเทียม
เออ ไก่กระเทียมแล้วผัดกระเทียมเนาะ เอามาคือตอนซี้นดอก กำลังสิบ่กิน
ไก่กระเทียมซีอิ๊วดำพี่น้องเอ้ย
ผัดไก่ ใส่ผักอันผักกาดดอกเนาะ
ตักให้ร้อยเลยลูก
จักเพิ่นฮ้องผักกาด
มา มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
กาดดอก
ไล่ออกลูก ไล่ออกที่กะไก่หัวแน่ มันบอกจังหน่อยงูเข้ามาอีก
ย่ามา ย่ามาจอบตาจ้อยพี่น้องเอ้ย
กินแต่หมากแตงบ่
ย่างมาว่าซั่น
แม่น
เดี๋ยวขาเมือบ่าวขวัญมาส่งพี่น้อง
หน้าบักเกลือพุ่น
ลูกเต้าก็ย่างเลยเนาะพี่น้อง
ตักลูกในร้อย ตักในเดือน
เดือนนะ
เดือนเนาะ
ตัวน่ะบ่เผ็ดตัวน่ะ
เอาเด้อนี่ ช่วยใส่อาเอ้ย
เนื้อไก่กันอันนั้นแท้ได้ เนื้อไก่กันนิ่มแท้ได้พี่น้องเอ้ย เนื้อไก่ทั้งนิ่มทั้งอ่อนพี่น้อง
ในเฮือนน่ะเขาหมักใส่ได้เองเนาะ
เออ
บ่กินของเขา
เฮ็ด เขาเฮ็ดได้เลย
เอ้า
ผู้ขากับพ่อปานนั่นละ
กินพอปานนั้นละ บ่แล้ว
แตงบ่
โอ้ย เธอไม่เท่า
บ่เป็นหยัง
อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด มันหึกมันใหญ่นั่น อย่า
เอาแล้วมันคือมันใหญ่ลูก
เอื้อยได้แล้วลูก เอื้อยได้แล้ว
ข้าวเหนียวให้น้องเดือนนี่ทุกคนเลย
แล้วหมอมาคือของเนาะ
หอยผัดไปก็คือสิมากินข้าวเจ้า ข้าวนี่ข้าวเหนียวแหละ
จังหวะ
เบื่อข้าวเจ้าแล้วบ่ แม่น้องเดือนเบื่อข้าวเจ้าแล้วพี่น้อง อยู่ฝั่งไทยกินแต่ข้าวเจ้าเพิ่นว่า
มาพ้อข้าวเหนียวน้ำหนักขึ้น 4 โล หากะมาอาทิตย์เดียว
อ้าวโธ่
ให้มันอยู่ไปเฮิงๆ เนี่ยไปบ่ได้นะ อย่าห้ามไป ทิตย์เดียวบ่เฮ้ย 4 โลนะ ผัวเขาเต้นกินยาเนาะ
ก็บ่ให้นั่งกินอยู่เตียงพุ้น
น้องมากินน้องแม่แม่แม่
ลมพี่น้องเอ้ย ลม พู้น เสือน้อยมาแล้วพู้น
เออ อันนี้ได้ เพิ่งขันเพิ่งเกลือกลางคืนนี่คัน
เอามากินน้อง
ผู้ใหญ่นอนบ่ได้นอน ผู้ใหญ่นอนบ่เบิดก็บ่ได้นอน
ของมันก็ยังอยากกินนำผู้ใหญ่
กินน้องกิน
พากันกินข้าวเช้า 9 โมง 10 โมงเช้าพี่น้องเอ้ย
บ่ได้
กินสีสวยๆ มันจั่งกินหลายพี่น้อง มันจั่งแซ่บ
น้ำมันใส่ไปจ้า
เอาไปกินเลย
เขามักผัดมักทอด
ลูกหลา
เป็นผู้อ้วนนั้นน้ำหนัก 60-70 โลคืออีคิวน่ะ
ให้มันเช้าได้อันนี้ แล้วเอาข้าวฮ้อนมาแม่เด้อลูกเด้อ
ข้าวเหนียวน่ะ
ข้าวเหนียวนะมาให้แม่
ตอนเมื่อคนนี้เป็นได้ติดหนึ่ง
บ่มักข้าวหุงบ่
มาแม่ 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 มาแม่
ข้าวเบิดแม่ แม่สิปวด
มาแม่ข้าวเหนียวลูก เอามาติดข้าวเหนียวมา
แม่เอาไปมา แม่เอาไป
มันหอมมุ้งเนาะ ว่าจะอัน
ว่ากินโลด
นะ แน่โพดแน่นั่นมันฮ้อน มันบีบโลด
แซ่บๆ นำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวอาเอ้ยข้าว
หุงช่องเสือ
กินข้าวเช้านำกัน
มีลูก ลูก
มื้อนี้อาเพิ่นกะมาเยี่ยมตาจ่อยพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ได้แม่เราบ่กิน
ทุกอย่าง
ไปสิกินลำเล่า
โอ้ย
เป็นอะไร
ผู้เพิ่นเอาขนมไปถิ่ม
โอ้ย ไปโยนนี่นี่ก็ถือหัวหญ้าคือแบบ โอ้ย ลูกเอ้ย
จั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆ น้องๆ หลายๆ เด้อ ว่าคลิปน้อยก็ดื้อแฮง
อีเดียวมันเป็นแล้ว ตั้งมันจะเอาไปคั่ว
ข้าวก็มันน้อย
คืออยู่นะเขาแต่มันเขาเต้น
ข้าวยามนี้มันบ่ได้กินหลาย
เนาะ มื้อข้าวจ้องจิ๊บอันนี้ บ่มีเบิด
แม่น แม่นคือกัน
มันเป็นใส่ผักสองหมากคือผัก
อันนี้
แต่มันเดียวบ่นี่ แต่มันมีแต่ตอนเนื้อเนาะ ปลาน้ำแกงทุ่งมองอ่ะ ไปซื้ออยู่สองค่ะ เขาว่าแซ่บๆ อ่ะ เนื้อประมาณ 3-4 ตอน ไปผัดแล้วมันแซ่บเลย
เขาผัดผัก
25,000
แม่มาดูสิ ตั้งแต่ตัวนางมวย
แซ่บบ่น้องเดือน
น้ำหมักบ่แซ่บ
มื้อแลงไปเล่นสไลเดอร์
มาแล้ว
จักเหรอ
มา มาแล้ว
คันได้ยิน
นี่ลอยเด้
คันได้ยินลำเรื่องอยู่ไสบ่ เขาก็ไปก่อนแล้ว
ถ้ามีลำเรื่อง
ถ้าแม่นเขามาหลิ้นก่อนนะ คือบุญนาบ่อน่ะ ได้เงินแล้ว เขามาหลิ้นก่อนนะ คักได้บุญนาบ่อน่ะเนาะเอื้อยเนาะ หลิ้นจนเมื่อยเนาะเอื้อยเนาะ
ลืมกันแล้วบ้านนาบ่อเนาะ บ่ต่อถึงมา
มาก็ลืมมาพอมาสไลเดอร์นะ มาสไลเดอร์บ้านอุดมไซ
มาบ้านนาคู
นาคูนะ บ้านน้องแป้
เขาไปจะช่างช่างหนึ่ง
สามสี่วงจะบ่มีบ่
นะ ข้าวเดียว
มาสไลเดอร์นี่บ่ฮักแต่ลืมเมื่อยเนาะ เห็นบ่บุญบ้านโพนเนาะ ได้เขาก็ไป มาขายน่ะ
บ้านเฮามีเด็กน้อยหลาย บ้านนาบ่อมันเด็กน้อยหลายกว่า
บ้านเฮาที่นั่น จมบ่ได้ใช้ ก็เลยมันบ่มีไฟ ที่ได้ว่าได้คุ้มกันปั๊ม
อีนี่จะได้
ตัวนี้พอดี
จ้า
เตียงมันเล่าหลาบเอ้ย เดี๋ยวเตียงเล่าหลาบบอกไว้เด้อ มันไฟสอดบะ
ไฟสอดเขาเขียนมันหลายแล้วเตียงอะ
อยากเนี่ยไฟ
มันแห้งโพดเนาะ
มันแห้งโพด มันก็สอด
อยากเนี่ย
เขาแปลงของกระดาน
ของเตอเขาน้อย
กระดานไหม
ของเตอเขาน้อย
อยาก
แล้วจะสั่นละโทษ
สั่นเร็ว
แล้วละลาบเลย มัน ถ้าเป็นยามา มันบ่คุ้มค่าเด้ เหมือนไพ่นะ ไพ่
กินก็เอา กินแล้ว
อันของเตอใหญ่ 10 ทับ 40 นะ ไข่แน่
เขาก็สีนะ
ของตัวน้อย บางไรเดอร์มันผัดแห้ง
เอ้า เขาบ่เปิดแห้งมันก็บ่ถึงของเขาแล้ว
ไพ่นวัดมันบ่พอหรือไพ่ก็แต่ว่าอันที่บ้านยังมันเอาเขาเรื่อง
มื้ออื่นพ่อแม่พี่น้อง มื้ออื่นก็ถือว่าบ้านเฮาก็มีงานใหญ่พ่อแม่พี่น้อง หมอลำเรื่องต่อกลอนเนาะ เพิ่นเฮ็ดอัน <laughs> หมอลำเรื่อง เพิ่นเฮ็ดบุญนำพ่อนำแม่เพิ่น พ่อแม่พี่น้อง
วัด
แต่ว่ามื้อวานนี่บ่าวขวัญเห็นเพิ่นเอาเต็นท์เอาหยังมาเต็มอยู่วัดนะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าหมอลำเพิ่นมาได้มื้อนี้ ตอนค่ำ
หมอลำก็มามื้อนี้
หากมื้ออื่นพุ้นเนาะ กับมื้อมัน
แม่น มื้ออื่นมื้อมัน มื้อนี้มื้อเฮา
มาป้ามา บ่เป็นแล้วเนาะเดือน
บ่แซ่บเท่านี้แหละ อยู่จนกบเดี๋ยวบ้านเนาะเดือน
มึงว่าอีแม่ไปเอาบ่ อีแม่ไปเอาบ่
สบายดีพี่น้อง
ผู้ไปเข้าทำน้องจักจั่น
อ้าว กันเนอะ
เปลี่ยนกันพ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนกันกินข้าว ยายเพิ่นก็ไปเอาอันหลานชายก่อนเนาะ ว่าคิมน้อย ช่วงนี้ก็โอ้ย ดื้อขนาดพ่อแม่พี่น้อง
วุ่นวายเลย
แม่น
เอาอีกบ่ร้อยข้าวเลย
ยืนย่างลงอยู่
เขากินหมดเลย
แล้วมากินเถอะลูก หนูแล้วด้วยกิน
เอา
กินได้หลายลูก มันจังอ้วนพี่
อ้วนก็งาม แม่ยังลดหุ่นอีก
อ้วนแล้วมันจะแข็งแฮง จ่อยหลายก็บ่แข็งแฮง
กินกับไก่กระเทียม เสียงน่ะคือกะ คือกะ จะเกิด
โรงเรียนครูเป็นช่วง
เป็นหยัง
โอ้ จักเป็นหยัง
ช่วงเสียงนะ
จังคือเสียงอันนี้ ถ้าแต่มื้อเข้าทีแรก
อึกอะ อึกอะ อยู่บ่
เอาละพ่อแม่พี่น้อง บ่าวขวัญนี่ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแต่เพียงเท่านี้ จังได๋ก็ก่อนอื่นก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนา พ้อกันโอกาสหน้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดี